นายกำพลปัญญาโกเมศสมาชิกพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์เฟซบุ๊กว่าเมื่อวานผมได้รับแจ้งข่าวดีว่าสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้แจ้งการจัดทำบันทึกข้อตกลงการจัดสรรเงินอุดหนุนของโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับนิด้าภายในวงเงินทั้งสิ้น สี่ ล้านบาทต้องขอบคุณทีมผู้บริหารชุดก่อนและคณาจารย์จากคณะบริหารธุรกิจคณะรัฐประศาสนศาสตร์คณะสถิติประยุกต์ คณะการจัดการการท่องเที่ยวและศูนย์ศึกษาการพัฒนาที่ยั่งยืนและเศรษฐกิจพอเพียง ที่ได้ร่วมกันเขียนข้อเสนอศึกษาความเป็นไปได้พัฒนาความพร้อมและพัฒนาโมเดลการพลิกโฉมสู่ความเป็นเลิศด้านการวิจัยและบัณฑิตศึกษาใน ห้า สาขาคือ หนึ่ง การบริหารจัดการภาครัฐด้วยดิจิทัล สอง การพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยนวัตกรรมธุรกิจเพื่อสังคม สาม วิทยาการข้อมูลและการวิเคราะห์ข้อมูล สี่ การคิดเชิงออกแบบเพื่อการพัฒนานวัตกรรม ห้า การคาดการณ์อนาคต ผมคิดว่าองค์ความรู้ทั้ง ห้า สาขาเป็นองค์ความรู้ที่ทันสมัยตอบโจทย์กับบริบทโลกและการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีและเป็นองค์ความรู้ที่สำคัญในการพัฒนาประเทศทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม ผมสนับสนุนและเห็นด้วยว่าโครงการ Reinventing University เป็นโครงการที่สำคัญที่ริเริ่มในสมัยที่ดอกเตอร์สุวิทย์เมสินทรีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมและได้รับการผลักดันและสานต่ออย่างต่อเนื่องโดยศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม ท่านปัจจุบันโดยได้เสริมความเชื่อมโยงด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับด้านสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์และศิลปกรรมศาสตร์โดยทำการจัดตั้งวิทยาสถาน สังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์และศิลปกรรมศาสตร์แห่งประเทศไทยขึ้น ดังที่ผมเคยแสดงความเห็นไว้ว่าระบบการศึกษามีความสำคัญอย่างมากต่อการพัฒนาประเทศไทยให้เป็นประเทศที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรม ดังนั้นผมเห็นด้วยอย่างยิ่งว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องทำการ Reinventing University เพื่อให้เกิด Education Innovation ซึ่งเป็นนวัตกรรมด้านหลักสูตร การบริหารจัดการและรูปแบบการเรียนการสอนเพราะระบบการศึกษามีความสำคัญต่อการสร้างคนและการสร้างอนาคตคนเท่ากับการสร้างอนาคตไทย